สวัสดีค่ะ มิ้วน้อยมาสวัสดีพ่อพ่อแม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเอาคลิปมิ้วน้อยมาให้ชมนะคะ เพื่อนก็ถ่ายคลิปมา ตอนนี้ก็เป็นอาการอยากออกมาเล่นแล้วก็หิวนะคะเดี๋ยวดูแม่เหมียว แม่เหมียวดูดีขึ้นแล้วนะคะ อ้วนท้วนขึ้นแล้วนะคะ ลูกแมวก็แข็งแรงดีนะคะ เพราะว่าได้อาหารฟื้นฟูบำรุงนะคะ จากคุณตาหมอภรรยาท่านส่งมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ แม่เหมียวไม่ได้นอนซมเหมือนตอนที่อยู่ในคลิปแล้วที่แล้วนะคะ เขาดีขึ้นแล้วนะคะ หลังจากที่ ได้ไปพบหมอมานะคะ น้องดีขึ้นแล้วค่ะ ได้กินยาได้พบหมอ ตอนนี้ถ้าเขาแข็งแรงอีกสักไม่นานก็จะได้ทำหมันแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องมีลูกอีกนะคะ แม่เหมียวนะคะ นั่นนะคะ ดูที่เขาดูดีขึ้นมากนะคะ เขาดูดีขึ้นมาก ไม่ได้นอนซมเหมือนแต่ก่อนนะคะ แล้วเด็กๆลูกเขาก็แข็งแรง ปราดเปรียวนะคะ ปราดเปรียว แข็งแรง หยอกล้อกัน โอ้ยชอบเล่น ใครนะ น่าจะเป็นบุญอุ้ม ชอบเล่นนะคะ วันนี้ฝนตกนะคะ วันนี้ฝนตก ฝนตกนุกก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า เด็กๆก็เย็นอยู่แล้วค่ะ แต่ว่าการที่ฝนตกมันก็เฉอะแฉะเปื้อนนะคะ ก็ไม่เหมือน มันไม่เหมือนว่ามันแห้งๆนะคะ มันเปื้อนแล้วมันก็ กรงเด็กๆก็จะมีน้ำกระเด็นเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะ นุกก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ แต่มันก็เย็นนะคะ มันก็ไม่ร้อนอบอ้าว ตาดำๆอย่างนี้นะคะ นุกก็งงว่า คนที่เขาเอาแมวไปปล่อยไปทิ้งนะเขาทำได้ยังไงนะคะ ดู น่าสงสารนะคะ ถ้าเพื่อนไม่ช่วยมาเด็กๆแย่แน่ๆนะคะ เด็กๆถูกเอาไปปล่อยอยู่แล้วนะคะ เพราะว่า เขาบอกว่าเขาไม่เอาแมวเด็กนะคะ ซึ่ง เป็นคำพูดที่โหดร้ายมากนะคะ โหดร้ายมาก เขาไม่เอาลูก เขาจะเอาลูกไปทิ้งเงี้ย สงสารมากเลยนะคะ ดู แล้วก็ของเล่นของเขานะคะ เดี๋ยววันเสาร์นะคะ วันเสาร์ต้อง เดี๋ยวบางทีตอนเย็นใช้เพื่อนไปรับ ลักกี้นะคะ เพราะว่าลักกี้ไปทำหมัน ช่วงเช้าเราต้องไปเอง เพราะว่าเพื่อนจะต้องดูแลแมวนะคะ แล้วก็ขายของนะคะ ก็เดี๋ยววันเสาร์ ก็เอาของเล่นมาให้พวกเขาที่คุณตาหมอส่งมาให้นะคะ แล้วก็ ท่านก็ได้สั่งมาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่า <coughs> เด็กที่บ้านก็อยากเล่นนะคะ ท่านก็เลยสั่งมาเพิ่มอีกนะคะ ก็ ขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ กำลังซนนะคะกำลังซน ตอนนี้ทำคลิปเสียงอยู่ที่โรงเรียนนะคะ เป็นเวลาพักเที่ยงแล้วก็ พอทำคลิปเสียงเสร็จนุกก็จะกินข้าวนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะคะ นี่มันก็ประมาณ เที่ยงครึ่งแล้วนะคะ เที่ยงครึ่งแล้ว สอนป.1 เปิดเทอมมาใหม่ๆมันก็เหมือน <laughs> เริ่มต้นใหม่หมดเลย มันเหนื่อยมันล้าอยู่นะคะ มันเหนื่อยมันล้าอยู่ใคร <coughs> กว่านักเรียนจะเข้าที่เข้าทางนะคะอู้หิวอีกแล้วหิวอีกแล้ว พอเอาเข้ากรงก็จะเป็นสภาพนี้นะคะ ก็ต้องให้ออกมาเล่นทีละชุดทีละชุดนะคะ เพราะว่าดูพร้อมกันไม่ไหวนะคะ เพื่อนดูพร้อมกันไม่ไหว ถ้าเพื่อนจะไปทำธุระอะไร ข้างในบ้านก็ต้องเอาเขาเข้ากรงเข้าคอกก่อนนะคะ บุญหนุน บุญส่ง บุญมา บุญหนา บุญมี กำลังดื้อนะคะกำลังดื้อกำลังซน แต่ดีนะคะที่พวกเราแข็งแรงนะคะสำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ